นี่ครับแกงหน่อไม้ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านกดตรงสีขาวนะครับ กดอีกทีครับ และกดกระดิ่งแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรครับทำอะไร
วันนี้
ตอนเย็นครับ มีแกงอะไรครับคุณแม่
แกงไก่หน่อไม้ดอง
โอ้โห นี่นะครับ อร่อยแน่นอนนะฮะแกงไก่หน่อไม้ดอง
เนี่ยอบไป
นี่ครับ
แป๊บนึง
ครับผมนี่ฮะ เห็นไหมฮะ อร่อยแน่นอนนะครับ นี่ฮะ นี่แกงไก่ของวันนี้ก็คือ
เดี๋ยวค่ะ
ใบแมงลักต้นหอมผักชีที่จะใส่นะครับ
ใช่ รอเดือดค่ะ
อร่อยแน่นอนใช่ไหมวันนี้ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะอร่อย
อ๋อ อร่อยแน่นอนนะ
อร่อยค่ะ
ครับ นี่แกงแบบไหนฮะ แบบทางเหนือปะ
แกงเหนือ
อ๋อแกงแบบทางเหนือนะครับ
แกงเหนือ
นี่ฮะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองแบบทางเหนือนะครับ
หน่อไม้ดอง
นี่ครับ คนทำอยู่นี่นะครับ คนถ่ายคือคนให้กำลังใจ
คนไทยคือคนกิน
แล้วก็คนเป็นคนกินแล้วก็เป็นคนชิมนะฮะนี่ฮะ ให้กำลังใจนะครับ อันนี้มีที่เด็ดก็คือนี่ฮะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้าโอเคนี่ฮะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปอร่อยแน่นอนครับ
ใส่ไปด้วย
นี่ครับ น้ำปลาร้าแซ่บๆนะคะนี่ฮะ
ไม่ได้ใส่เยอะค่ะใส่ช้อนเดียวพอ
นี่ครับแซ่บๆแน่นอนครับนี่ฮะวันนี้ครับ
เดี๋ยวใส่ผักลงไปแล้วนะ ใส่ผักใส่ผัก ใส่ผักแล้วจ้ะ ใส่ผักลงไป
ใส่ปิดไฟใส่ผักก็จะปิดไฟเลยครับ
ใส่ผัก ใส่ผัก
นี่ฮะ แกงแบบทางเหนือนะครับนี่ครับ
เสร็จแล้ว ฟ้า ปื๊ดปิดไฟแล
แล้วก็ปิดไฟเลยครั้บ
ว
นี่ครับก็จะรับประทานได้แล้วนะครับ นี่ครับ
ให้มันอบนิดนึง
ให้มันอบนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ จะตักใส่ถ้วยนะฮะ ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวผมก็จะชิมดูว่าฝีมือเป็นไง อร่อยไหมอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะ
อร่อยค่ะอร่อย
นี่ครับโอ้โห น่าทานมากนะครับเนี่ยนี่ถ้ากลิ่นออกโทรศัพท์หรือทีวีได้นะนี่ผมจะทำให้เลยว่าหอมมากนะครับนี่ฮะ นี่ครับ แกงแบบทางเหนือนะครับ นี่ครับ
เช็ดน้ำหน่อยนึง
เดี๋ยวผมจะชิมให้ FC กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ว่าอร่อยหรือไม่ครับ
ชิมสิ
ผมจะชิมดูนะครับนี่ให้ แม่บ้านเขาถือ นี่นะครับ เดี๋ยวชิม นี่ก่อนนะครับ
เป่ากันร้อน ร้อนนะ
นี่ครับ FC
อืม
FC เอาข้าวมาทานพร้อมกันเลยครับ
มาค่ะ ไปเปิดที่โต๊ะเลย
เดี๋ยวเจอกัน บนโต๊ะกับข้าวครับผม
ค่ะ
นี่ครับวันนี้ก็ทานข้าวนี่ครับพ่อแม่ลูกนะครับวันนี้ นี่ลูกสาวกิน ไก่ย่างนะฮะ
ไก่ ย่างไก่ทอด
วันนี้กินไก่ย่างกินแค่นี้พอนะฮะ ไม่ต้องกินเยอะกินแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะครับนี่ครับลูกสาว คุณแม่
แม่ก็จะกินแกงหน่อไม้เหมือนกันนี่แหละค่ะ
กินแกงหน่อไม้นะครับเนาะ ครับ
กินแค่นี้แหละ
กินแค่นี้นะครับนี่บ้านผมมากินไม่เยอะนะฮะกินกันแค่นี้พอครับ
อย่างเดียว
นี่ครับมากินข้าวด้วยกันนะครับนี่ครับ
จ้ามาจ้า
นี่กินข้าว มาเด้อครับเด้อมากินข้าวน้ำกันครับนี่ครับ
อืม
ก็กิน พอดี วันนี้ก็สบายสบายคือว่าสบายหนึ่งคือ สบายใจพรุ่งนี้ไม่ต้อง ตื่นเช้าไปส่งลูกสาวนะฮะแต่ก็ยังไงก็ต้องได้ไปส่งคุณแม่อยู่ดีใช่ไหม ยังไงก็ได้ไปส่งคุณแม่นะครับ
หน้าที่ต้องไปค่ะ
<laughs> ปีนี้ว่าผมว่าจะเอาพ่อดีเด่นนะครับไม่รู้ว่า <laughs> จะได้หรือเปล่านะครับ นี่ฮะ อยากได้พ่อดีเด่นแต่ยังไม่ได้นะครับ
มาจ้ามากินข้าวด้วยกันเร็ว
นี่นะครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ FC ครับนี่ฮะ อร่อยอร่อยก็กินกันแค่นี้กิน แกงหน่อไม้ดองใส่นี่ฮะใส่ไก่ มีไก่แล้วก็มีเครื่องในไก่นิดหน่อยฮะนี่ฮะวันนี้ฮะกับข้าวง่ายๆส่วนลูกสาวก็ ไก่ย่าง นะฮะไก่ย่างนะครับเดี๋ยว ขอตัวทานข้าวแป๊บหนึ่งครับผม
มาจ้ะ กินข้าว
มาแล้วจ้ามากินข้าว
กินข้าวเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ส้ม ไก่ไก่ ภาษาเมืองเขาว่า
แกงหน่อไม้ส้ม
แกงหน่อไม้ส้ม
ใส่ไก่
ใส่ไก่ คือกันเนาะ
ล้ำๆครับมาเลยครับ
แซ่บๆจ้า
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
ลำๆจ้า
อร่อยอร่อยครับ อร่อยครับอร่อยครับ
จะเผ็ดร้อนหน่อยนะ
เดี๋ยวจะกินกับพริกอยู่ลูกโดด
ไม่เผ็ดร้อน
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอ แต่เราเผ็ด
เราต้องกิน กับลูกโดด กินข้าวครับ FC ครับ
ไม่เผ็ดหรอกเรากินทำเองเผ็ดเอง เผ็ดอยู่
ครับผมวันนี้ ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามา ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ก็คือ สบายๆนะครับเพราะว่า ลูกสาว ปิดเทอมแล้วสอบเสร็จแล้วก็คุณพ่อก็ไม่ต้องกังวลนะครับวันนี้เราสามคนพ่อแม่ลูก ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย